วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ลำโพงบลูทูธ Bose soundlink 3 นะครับ ก่อนที่เราจะซื้อเราก็ต้องเช็คก่อนตรวจสอบความมั่นใจก่อนว่าแบตเตอรี่เป็นโมเดลที่ถูกต้องนะครับ 359495 นะครับหลังจากนั้นเราก็ search ดูเลย แล้วก็ซื้อจากออนไลน์ก็ได้ซื้อจากไหนก็ได้นะครับ เป็นของลำโพง Bose soundlink 3 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยดูข้างล่างนะครับหลังนี้เรามาทำการแกะเลย แกะกล่องมาดูสภาพก่อนว่าเป็นแบบไหนนะครับ ถูกต้องตามที่เราสั่งไหม เมื่อแกะเสร็จเราก็มาเปรียบเทียบดู นะว่าถูกต้องไหมโมเดล serial ก็จะอยู่ในแบตเตอรี่นะครับ โมเดลตรงนี้นะครับเนี่ยดูชัดไหมมองเห็นนะครับ แล้วก็เขาก็จะแถม ไขควงมาให้ตัวหนึ่งสำหรับแกะสำเร็จเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแกะนะ เราก็ถ้าใครไม่เคยแกะก็จะแกะไม่เป็นนะครับ เราเนี่ยมันจะมีแผ่นยาง ตัวเนี้ยซับอยู่นะมีน็อต2ตัวซ้ายขวา ก็ใช้ลำโพงไขควงแฉกนี่แหละ ในการแกะเป็นลำโพงที่ใช้ได้เลยเสียงดีนะครับ ใครที่ อาจจะพกพาไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เข้า ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ พกไป ขอให้มี บลูทูธ แค่นั้นเองก็สามารถที่จะเปิดลำโพงฟังเสียงเพราะๆได้ พอเราแกะเสร็จแล้วก็ วิธีการเปิดเราก็แค่ดึงขึ้นเฉยๆสภาพก็ไม่ได้เปิดมานานมันก็จะเก่าๆนิดนึงก็เคาะๆหน่อยทำความสะอาดหน่อย แล้วเราก็เปิดแผงข้างก็สามารถเปิดได้เลยนะ แผงข้างนะครับ แล้วเราก็จะมาขันน็อตเอาตัวที่ น็อตแบตเตอรี่จะมี2ตัวซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบตยาวนะครับ ซึ่งเวลาติดตั้งง่ายมากนะครับ การสับเปลี่ยนหรือการใส่มันก็ง่าย ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากมาย แค่ขันนะเมื่อเราขันเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูว่า สภาพมันเป็นยังไงนะครับ มันสามารถใช้ได้ไหม นะครับ การใส่แบตเตอรี่นะก็คือ แค่ใส่ให้ตรงล็อก จะมีล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงล็อกมันก็จะไม่สามารถที่จะขันได้ นะเราก็ใส่ให้มันตรงล็อก แค่นั้นเองแล้วก็บีบ ให้แน่นนะครับ แล้วก็ ขันเข้าไป เมื่อขันเข้าไปแล้วก็มาตรวจสอบดูว่ามันสามารถใช้ได้ไหมไฟเข้าหรือเปล่านะครับ จากที่ผมใช้มานะครับ ก็สามารถใช้ได้ปกตินะ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ ตัวชาร์จตัวอะไรก็ปกติสามารถใช้ได้เหมือนเดิม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ผมจะมีคลิป มาให้ดู อันไหนที่อยากให้ผมทำคลิปเป็นพิเศษก็บอกมานะครับ ผมจะพยายามที่ไปหาค้นคว้าหาแล้วก็จะมา บอกให้ทราบทุกคนนะครับ หลังจากที่ใส่น็อตขันน็อตเรียบร้อยแล้วเราก็มาตรวจสอบระบบดูสักหน่อยว่า มีไฟมี อะไรขึ้นไหมก็ปกติดีนะครับ ก็มีแบตเตอรี่สีเขียวขึ้น แล้วก็มีบลูทูธขึ้น แต่แบตเตอรี่อ่ะ มันจะ เราต้องชาร์จเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับเหลือเราแค่ต่อบลูทูธอย่างเดียวแล้วก็สามารถเล่นเพลงได้ครับผม เมื่อเรามั่นใจว่าสามารถใช้งานปกติได้แล้วเราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับก็ทำเหมือนเดิมถอดอันไหนออกแล้วก็ใส่อันนั้นนะครับ เสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมื่อเราใส่ถ่านใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วก็ไฟก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็เราจะต้องชาร์จ แบตเตอรี่ค้างไว้ สัก 4-5 ชั่วโมงเนื่องจากว่าเป็นแบตใหม่นะครับเราต้องชาร์จทิ้งไว้นะครับตัวนี้ก็จะมีสัญญาณบลูทูธขึ้นมาแล้วก็กดปิดกดเปิดได้นะครับนะทดสอบเป็นว่าใช้ได้ปกติครับ